เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ในไกรตั้งสง่า อุปนายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบลิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวจงชนกพัชรประภากร นายกสโมสรโรตารี่แบงคอกนิวสกาย นำคณะสมาชิกสโมสรเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงาน ในโอกาสที่สโมสรโรตารี่แบงคอกนิวสกายเข้าสังกัดโรตารี่ไทยแลนด์ภาค สามสามห้าศูนย์ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย
เวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดไซทองหรือวัดแหลมไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แรกปรากฏในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ โดยทรงตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลมเมื่อเสร็จสิ้นการปราบกบฏทรงชักชวนพระอนุชาและพระคณิษฐาร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันสี่พระองค์บูรณปฏิสังขรณ์วัดแหลมและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้พระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรซึ่งมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านายห้าพระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างสวนดุสิตจึงทรงทำผาติกรรมโดยรวมวัดดุสิตหรือวัดดุสิตารามที่อยู่ใกล้กันสถาปนาวัดขึ้นใหม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นามพระราชทานวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามมีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับมหานิกายให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปในพระราชอาณาจักรทรงสร้างเสนาสนะภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถพระที่นั่งทรงผนวดพระที่นั่งทรงธรรมหอระฆังบวรวงศ์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธชินราชและอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถที่ออกแบบอย่างงดงามโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์เจ็ดสิบเอ็ดรูปสามเณรสิบสามรูปรวมแปดสิบสี่รูป